ก็คือไขมันความดันเบาหวาน บางทีผมก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอครับให้ผมทานเช้าแล้วก็ทานเย็น แต่ความดันไม่แทบจะไม่ค่อยลงอ่ะคุณให้มาเยอะมากเลยเบาหวานผมมาไม่ตายหรอกนะแต่ผมจะตายเพราะความดัน เรื่องสุราผมไม่ค่อยดื่ม แต่ผมก็ไม่เข้าใจแต่บุหรี่ผมก็ไม่สูบเป็นคนออกกำลังกายครับชอบออกกำลังกายมาก ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมเป็นได้ยังไงผมก็ยังงง แต่พอตั้งแต่พอทานเบต้าออยล์เนี่ยครับมันทำให้ผมนอนหลับ แล้วก็รู้สึกดีขึ้นตื่นมาไม่มึนหัว ผมก็แนะนำเพื่อนไปบอกดีเหรอพี่ก็ลองดูครับผมทานนะ ผมว่ามันมีประโยชน์นะครับ ผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้ว
ล่าสุดก็คือที่ตรวจเจอก็คือความดันสูง ความดันสูงถึงขนาด 190 120 กว่า แต่ผมเองผมยังมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากไปที่โรงพยาบาล ถึงว่าหมอจะเตือนว่ามันอันตรายแล้วนะ แต่ผมก็อยากจะลองให้เห็นกับตาว่าแพทย์ผมทานเบต้าออยล์ไม่จำเป็นต้องไปทานยาที่โรงพยาบาล หรือต้องไปพบแพทย์ ก็สามารถความดันปรับสภาพดีขึ้นได้ หลักๆเลยก็คือก่อนหน้าที่จะมาเข้าโครงการเบต้าออยล์เนาะผมจะมีความรู้สึกว่าตื่นตอนเช้ามา เวลาเราจะลุกจากที่นอน พอลุกขึ้นนั่งปุ๊บเนี่ย ห้องผมจะหมุน ทุกเช้าเลย แล้วก็จะมีอาการรู้สึกว่าอ่อนเพลียตื่นตอนเช้าก็ไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่า ตั้งแต่กล่องแรกเข้ากล่องที่สอง
ครับ
อาการห้องหมุนผมหาย จนถึงทุกวันนี้หลับสนิทหลับดี และอาการอ่อนเพลียตอนเช้าตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับเพลียๆนี่คือตรงนี้หายเลยดีมากๆผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องรอครับผมไม่ต้องมัวคิดมาก
ครับ
ไม่ต้องรอที่ว่าเฮ้ยจะตัดสินใจดีไหมเปิดใจเลยครับเบต้าออยล์แค่คุณลองทานแค่คุณเปิดใจให้กับตัวเอง สุขภาพดีๆจะมากับตัวเองครับ